กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางเทียบจุฑาขาวขำ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดอุดรธานี เขตสิบพรรคเพื่อไทย ท่านประธานคะดิฉันขอร่วมอภิปราย รับทราบรายงานผู้สอบบัญชี และรายงานการเงินกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามพระราชบัญญัติมาตรา สี่ กองทุนก็หมายถึงกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรนะคะ เกษตรกรก็หมายถึงผู้ประกอบการด้านเกษตรกรรม ประเด็นที่ดิฉันขอร่วมอภิปรายนะคะท่านประธานเกี่ยวกับเรื่องกองทุนสงเคราะห์นี้ดิฉันมีข้อ มี ที่สนข้อสนใจนะคะให้ความสนใจอย่างยิ่งเพราะกองทุนฉบับนี้รายการนี้เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรอย่างมากเพราะเปิดโอกาสให้เกษตรกรนะคะ สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนเข้ากู้ยืมดอกเบี้ยต่ำ นะคะ และเป็นการช่วยเหลือ สนับสนุนเป็นเงินทุนหมุนเวียนในการใช้จ่ายประกอบอาชีพของกลุ่มพี่น้องเกษตรกรนะคะ ดิฉัน มีข้อสังเกตและจะขออนุญาตยกตัวอย่างปัญหา ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ ของจังหวัดอุดรธานี มีกลุ่มเกษตรกรให้ความสนใจ กับกองทุนนี้มากนะคะ เกือบ ยี่สิบหก กลุ่ม ซึ่งทำก็ขอทำรายการขอกู้กับกองทุน แต่ดิฉันเองก็ไม่ทราบว่าติดปัญหาอะไรถึงไม่ผ่าน ยี่สิบหก กลุ่ม เขาก็บอกว่ากองทุนที่จังหวัดอุดรธานีที่ผ่านสหกรณ์จังหวัดอุดรธานีได้รับ เงินเพียง สิบ ล้านบาท ดิฉันก็ว่าก็เพียงน้อยนิด เพราะว่าประชาชนในจังหวัดอุดรธานีเนี่ยหนึ่งล้านห้าแสน หนึ่งล้านห้าแสนกว่าคน แล้วมีผู้สนใจ ยี่สิบหก กลุ่มนะคะ ดิฉันคิดว่าคงไม่เพียงพอในการช่วยเหลือและสนับสนุนพี่น้องเกษตรกรเป็นทุนในการประกอบอาชีพได้ ดิฉันจึงขอฝากท่านประธานผ่านไปยังผู้ชี้แจงชี้แจงที่เกี่ยวข้องนะคะว่ากองทุนสนับสนุนการเกษตรสงเคราะห์การเกษตรเนี้ยมันสำคัญนะคะ เป็นไปได้ไหมเพิ่มวงเงินให้พี่น้องเกษตรกรนะคะ ที่สนใจทั้งประเทศค่ะ เพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียน ในการ ส่งเสริมอาชีพหรือประกอบอาชีพของครัวเรือนได้นะคะ ประเด็นที่สองค่ะท่านประธานเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้าง ของหน่วยงาน ซึ่ง โครงสร้างของหน่วยงานที่ถ่ายโอนภารกิจจากกรมส่งเสริมการเกษตรมายังกรมส่งเสริมสหกรณ์ทำให้พี่น้องเกษตรกรหนักใจนะคะไม่สามารถจะชำระหนี้ ได้ตามกำหนดเวลานะคะปัญหาจึงตก อยู่กับผู้ที่ค้ำประกันผู้ที่ค้ำประกันของกลุ่มเกษตรกรที่เป็นหลักประกันก็คือคณะกรรมการเกษตรกรผู้ค้ำ เป็นผู้ค้ำประกัน จึงจะต้องรับผิดชอบหนี้แทนกองทุนเกษตรกรนะคะปัญหาที่ดิฉันได้พบเนี่ยกรณีกลุ่มเกษตรกรที่ผิดชำระหนี้ ผู้ค้ำประกันมีการชำระหนี้แทนเกษตรกรแล้วนะคะ ก็ทำให้มีเงินจำนวนหนึ่งเกินเงินต้นตามสัญญาหรือตามคำพิพากษาแต่ไม่สามารถ ลดหนี้ได้เพราะอำนาจ การลด เพราะอำนาจการอนุมัตินะคะให้ลดหนี้เนี่ยอยู่ที่ อำนาจอยู่ที่ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ที่ผ่านมา ดิฉันขอยกตัวอย่างจังหวัดอุดรธานีได้ดำเนินการขอลดหนี้ ในกรณีกลุ่มเกษตรกรแล้ว นะคะใช้ชำระหนี้เกินเงินต้นตามสัญญาไปแล้วแต่ก็ยังไม่ได้รับการอนุมัติแต่อย่างใดดิฉันเห็นว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นสำคัญนะคะ อีกประเด็นหนึ่งค่ะ ดิฉันคิดว่าเรื่องเงิน กู้ของกองทุนสหกรณ์การเกษตรเนี่ยนะคะที่สำคัญดิฉันขอสไลด์ ต่อนะคะ ดิฉันมีข้อสังเกตระยะเวลาการ กู้เงินของกองทุนนะคะ ในหน้าสิบสาม หมายเหตุที่เจ็ดนะคะ เรื่องเงินกู้ยืมระยะสั้น ซึ่งเวลาระยะ ให้กู้เงินกับเกษตรให้กู้เงินกับเกษตรกรที่จะกู้เป็นกลุ่มเนี่ยกำหนดเวลา ระยะเวลาคืนชำระหนี้เนี่ยสั้นเหลือเกินค่ะ เพียงหนึ่งปี เงินกองทุนนี้เป็นเงินสงเคราะห์เกษตรกรนะคะทำไมถึงมีระยะเวลาชำระหนี้ภายในหนึ่งปี ดิฉันยกตัวอย่างพี่น้องเกษตรกรจังหวัดอุดรธานีที่มีอาชีพปศุสัตว์นะคะที่ เลี้ยงโคเนื้อโคนมหรือว่ากระบือ เดี๋ยวนี้ กระบือเป็นที่สนใจนะคะของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นประเภทเนื้อหรือกระบือ สวยงามกำลังเป็นประเด็นที่สนใจของเกษตรกรนะคะ อันนี้ ในประเภทปศุสัตว์นี้จะต้องใช้เวลาเลี้ยง ประมาณสามปี ถึง จะ ขาย ได้เงินมาชำระหนี้ได้ ดิฉันเห็นว่าเงื่อนไขการชำระเงินมันไม่สอดคล้อง และก็ไม่เหมาะสมกับการส่งเสริมอาชีพด้านปศุสัตว์กับพี่น้องเกษตรกรเลยนะคะระยะเพราะระยะเวลามันสั้นเหลือเกินจะต้องรีบชำระหนี้ภายในหนึ่งปี ประเด็นสุดท้ายดิฉันขอฝากท่านประธาน ผ่านไปยังผู้ชี้แจง ในหน้าสิบห้าหมายเหตุที่สิบสามภาระผูกพันนะคะ ในรายงานฉบับนี้บอกถึงภาระผูกพันกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรว่า มีภาระผูกพันกับหน่วยงานของรัฐ และองค์กรเกษตร ที่เกิดโครงที่เกิดจากโครงการที่ผ่านการอนุมัติจากมติคณะรัฐมนตรี และคณะกรรมการสงเคราะห์การเกษตรนะคะแต่ยังไม่ได้เบิกจ่ายเงิน อีกยี่สิบสามล้านบาท ข้อมูลณวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดิฉันจึงอยากเรียนถาม ผ่าน ประธาน ไปยังผู้ชี้แจง หรือผู้เกี่ยวข้องว่าตอนนี้มีการเบิกจ่ายเงินไปแล้วกี่โครงการ และมีโครงการใดบ้างที่ยังไม่ได้รับการเบิกจ่ายเงิน เหตุใดยังไม่มีการเบิกจ่ายเงินดังกล่าว ทั้งที่ได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีแล้วนะคะ และได้รับ อนุมัติจากคณะกรรมการสงเคราะห์เกษตรกรแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ